อัปเดตล่าสุดค่ำวันนี้วันที่ 25 ตุลาคม 2568 ฝนเริ่มตกบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่ง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จับตา การก่อตัวของพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ คาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีฝนตกต่อเนื่อง ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงประมาณวันที่ 3 พฤศจิกายน ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
วันที่ 25 ไปจนถึง 26 ตุลาคมมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแต่มีกำลังค่อนข้างอ่อนอากาศเริ่มร้อนขึ้นในช่วงกลางวันบางพื้นที่จะมีฝนได้เล็กน้อยช่วงเช้ายังมีอากาศเย็นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนส่วนบนยอดดอยและยอดภูยังเป็นอากาศเย็นจนถึงหนาวสัมผัสอากาศเย็นในระยะนี้บริเวณยอดดอยและยอดภูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวพัดลงมาปกคลุมมีกำลังค่อนข้างอ่อนมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยเป็นระลอกในระยะนี้มีกำลังอ่อนลงอุณหภูมิช่วงกลางวันจะสูงขึ้นลมฝ่ายตะวันออกจะพัดนำความชื้นเข้ามาสะสมอยู่ในประเทศไทยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคเหนือจะมีฝนเกิดขึ้นในบางพื้นที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคมไปจนถึง 3 พฤศจิกายนเนื่องจากในช่วงดังกล่าวมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงความชื้นจะถูกเหนี่ยวนำด้วยลมฝ่ายตะวันออกหรือลมค้าเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทำให้เกิดฝนตกบางพื้นที่จะมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าหลังจากนั้นมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมอีกครั้งในช่วงวันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ บริเวณภาคใต้ร่องมรสุมมีกำลังแรงปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนกลางในวันนี้อาจมีฝนตกหนักบางแห่ง ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงยกเว้นภาคใต้ยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยภาคเหนืออากาศเย็นในช่วงเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อยในวันพรุ่งนี้และมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 19-24 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสบนยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในช่วงเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยโดยมีฝนได้เล็กน้อยบางแห่งโดยเฉพาะตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 20-23 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสบนยอดภูอากาศเย็นจนถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 13-16 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นในช่วงเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อยโดยมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-25 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยโดยมีฝนได้เล็กน้อยบางแห่งส่วนใหญ่จะตกใกล้กับแนวชายฝั่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรและบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ80% ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้แก่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 29-32 องศาเซลเซียสตั้งแต่ชุมพรขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้แก่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-24 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 29-31 องศาเซลเซียสตั้งแต่พังงาขึ้นมาลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไปลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมาก อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อย บางพื้นที่อาจมีฝนบางๆเบาๆ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25-27 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันที่ 25 ไปจนถึง 27 ตุลาคม ประเทศไทยตอนบนเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นมาอีก 1-3 องศาเซลเซียสช่วงเช้ายังมีอากาศเย็นได้เล็กน้อยที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจะเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยบางแห่ง เนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นได้อ่อนกำลังลง ช่วงวันที่ 28 ไปจนถึง 31 ตุลาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตอนล่าง จะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศเวียดนามตอนล่าง ขณะที่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่า บริเวณประเทศไทยตอนบนของไทย คือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก โดยเป็นฝนได้เล็กน้อย 10% ถึง 30% ของพื้นที่ค่ะ อัปเดตกลุ่มเมฆฝนที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำวันนี้ บริเวณประเทศไทยตอนบนคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออก ที่จังหวัดอำนาจเจริญจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอชานุมาน ปทุมราชวงศา อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานีเริ่มตั้งแต่อำเภอเขมราชนาตาล กุดข้าวปุ้น โขงเจียม ตระการพืชผลพิบูลมังสาหาร อำเภอเดชอุดม สิรินธรบุญทริก นาจรวย น้ำยืน บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในวันนี้ ตั้งแต่ประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง มีฝนน้อย และมีท้องฟ้าค่อนข้างโปร่ง บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อยที่เกาะกูด เกาะช้าง และอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด บริเวณภาคใต้ฝนจะเกิดขึ้นตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี อำเภอแก่งกระจาน ประจวบคีรีขันธ์จะมีฝนตั้งแต่ปราณบุรี 300 ยอด กุยบุรี อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ฝนตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่ทับสแกบางสะพานและบางสะพานน้อยค่ะ จังหวัดชุมพร ระนองมีฝนตกหนักบางแห่ง ระนองอำเภอเมือง สุขสำราญ กะเปอร์ ละอุ่น จังหวัดชุมพร หลังสวน สวี ทุ่งตะโก พะโต๊ะ ส่วนที่ละแมมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ฝนกระจายตัวปกคลุมกันเกือบทุกพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ครบทุกอำเภอในแต่ละจังหวัด ส่วนจังหวัดพังงาจะมีฝนตอนบน คุระบุรี ตะกั่วป่า กระโปงท้ายเหมือง อำเภอเมืองพังงา ติดตามฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF ช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ บริเวณภาคกลางอาจมีฝนปรอยเกิดขึ้นในจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีอำเภอปากเกร็ดอำเภอเมืองนนทบุรีอำเภอบางบัวทองจังหวัดนครปฐมอำเภอบางเลนอำเภอเมืองนครปฐมนครชัยศรีอำเภอดอนตูมสามพรานพุทธมณฑล จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่งโพธารามจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามจะมีฝนปรอยเกิดขึ้นกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงอำเภอเมืองกาญจนบุรีท่ามะกาด่านมะขามเตี้ยจังหวัดราชบุรีจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอจอมบึงสวนผึ้งตอนบนคือโพธารามบ้านโป่งอาจมีฝนตกฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเย็นจนถึงค่ำจะเริ่มมีฝนลดลงซึ่งอุบลราชธานีในช่วงประมาณ 0 นาฬิกาจนถึง 5 นาฬิกาจะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดอุบลราชธานีพิบูลมังสาหารอำเภอเมืองสำโรงนาเยียเดชอุดมนาจรวยบุญทริกสิรินธรโขงเจียมเตรียมรับมือค่ะจังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษอำเภอเมืองศรีสะเกษกันทราลมพายุเบญจรักษ์กันทรลักษ์ไพรบึงภูสิงห์อาจมีฝนตกในช่วงประมาณ 5 นาฬิกาจนถึง 7 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้วันที่ 26 ตุลาคมลมฝ่ายตะวันออกหอบนำความชื้นและหย่อมความกดอากาศต่ำได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามจึงทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ 25 ไปจนถึงวันที่ 27 ตุลาคมเนื่องจากลมฝ่ายตะวันออกได้นำพาความชื้นจากทะเลจีนใต้และหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามจึงทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 25 ไปจนถึง 27 ตุลาคมค่ะ ส่วนวันที่ 28 ช่วงเช้ายังมีโอกาสเกิดฝนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ปริมาณฝนจะตกต่อเนื่องบริเวณตอนล่างของไทยส่วนภาคเหนือตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนปรอยได้ที่จังหวัดพิจิตรกำแพงเพชรเพชรบูรณ์ วันที่ 19 ตุลาคมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมเนื่องจากมีลมฝ่ายตะวันออกประกอบกับมวลอากาศเย็นได้อ่อนกำลังลงในระยะนี้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างส่วนภาคใต้มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมที่อ่าวไทยฝนยังคงตกต่อเนื่องสำหรับภาคใต้ตั้งแต่วันที่ 25 ไปจนถึงวันที่ 30 ตุลาคมค่ะ วันที่ 31 ตุลาคมฝนจะกระจายตัวไปจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนน่านแพร่พะเยาอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์เนื่องจากในวันที่ 31 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนั้นจะมีมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงเมื่อมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอีกครั้งจะเกิดแนวปะทะอากาศมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนเตรียมรับมือบริเวณประเทศไทยจะกลับมามีฝนใหม่อีกครั้งขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อากาศแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวบางช่วงอากาศเย็นบางช่วงอากาศเริ่มร้อนขึ้น ลมฝ่ายตะวันออกจากปรากฏการณ์ลานีญายังคงพัดเข้าปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้อ่าวไทยและประเทศไทยค่ะ โอกาสเกิดฝนในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนยังมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ ส่วนการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งอาจพัฒนาเป็นพายุได้ในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงวันที่ 4 พฤศจิกายนนั้นจะทวีกำลังแรงขึ้น คาดว่าพายุลูกนี้เมื่อเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้อาจอ่อนกำลังลงเนื่องจากตอนบนของประเทศจีนจะมีมวลอากาศเย็นติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ